เปิดปีมาพวกเธอจะไม่มีบัตรเครดิตใช้งานกันได้ยังไง เราขอมาป้ายยานะ เปิดปีด้วยนี่เลย ktc Digital Card ค่ะ บัตรเครดิตสำหรับวัยรุ่นรุ่นใหม่ แค่เห็นการ์ดเนี่ยก็รู้แล้วว่ามีความแตกต่างเนาะมาแบบกึ่งใสแบบนี้ แต่ว่าความเจ๋งที่สุดค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวการ์ดนะทุกคน เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้งานการ์ดนี้เลยด้วยซ้ำเพียงแค่นะคะเราใช้งานเนี่ยผ่านตัวแอปพลิเคชัน ktc Mobile ทุกอย่างนะมันจะอยู่ในนี้เราสามารถจะควบคุมนะคะ การใช้งานเนี่ยได้เลย และถ้าใครนะคะยังอยากใช้ในส่วนที่เป็นการ์ดเนี่ยก็สามารถที่จะขอได้ ซึ่งการ์ดตัวนี้มีความพิเศษนะให้ดูกันก่อนเห็นไหมมันไม่ใช่กึ่งใสอย่างเดียว มันไม่มีเลขบัตรเว้ยทุกคน มันเนี่ย safety มากๆนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง และทำไมต้องถึงอยากมาแนะนำตั้งแต่ต้นปีแบบนี้ พร้อมแล้วไปดูกันเลย งั้นมาเริ่มกันเลยละกันนะ ปกติเนี่ยที่เวลาเราไปสมัครบัตรเครดิตใช่ไหมคะทำการรอการอนุมัติเสร็จปุ๊บนะ สิ่งที่เขาจะบอกเราก็คือ เดี๋ยวเขาจะส่งบัตรเครดิตมาที่บ้านเรานะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 7 วันอะไรแบบนี้ ถึงจะเริ่มใช้งานบัตรเครดิตได้ แต่ว่าด้วยความที่นี่คือ ktc Digital Card ค่ะ ลบภาพเดิมไปเลยนะ ลบภาพเดิมไปเลยค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ หลังจากที่มีการอนุมัติแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ ในตัวแอป ktc Mobile มันหน้าตาแบบนี้ทุกคนประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ มีทั้งในส่วนที่เป็นหมายเลขบัตรนะคะ วันหมดอายุแล้วก็ CVV ซึ่ง CVV เนี่ยเดี๋ยวอุ้มมาเล่าให้ฟังกันต่อเนาะ สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยคุณน่าจะคุ้นเคยมากๆนะคะ คุณสามารถนำตัวเลขตรงนี้ไปใช้งานได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องรอบัตรแข็งนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณเอาไปใช้จ่ายออนไลน์นะคะ เอาไปเติมนู่นเติมนี่นะคะ เอาไปกรอกเนี่ยในอินเทอร์เน็ตได้ใช้งานได้เลยทันทีนะทุกคน ที่สำคัญนะคะ พวก device ที่ใช้ device Pay ต่างๆนะคะ พวกแบบ Google Pay Swatch Pay Samsung Pay อะไรแบบนี้ คุณก็สามารถไปผูกใช้งานได้เลยทันที อันนี้คือความจึ้งแรก ความจึ้งที่2นะคะ ขอยกให้เป็นเรื่องของความปลอดภัยเลยทุกคน ปกติเนี่ยเวลาที่เราใช้งานบัตรเครดิตนะคะ มันจะมีรหัส CVV อยู่ด้านหลังบัตรใช่ไหมบางคนเนี่ยก็ต้องหาอะไรมาปิดเอาไว้นะคะ กลัวคนจดแล้วก็เอาไปใช้ใช่ไหมครั้งนี้นะคะ ktc Digital Card เนี่ยแก้ปัญหานี้แบบ 100% เลย วิธีการของมันนะคะ มันจะเรียกว่าเป็นการใช้นะ Dynamic CVV เปลี่ยนทุกครั้งที่ทำการขอ แปลว่าอะไร แปลว่าที่เราใช้งานนะคะ เราก็สามารถที่จะกดขอนะคะ ในตัวแอปพลิเคชันได้ แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ทุกคน รหัส CVV นะคะ จะขึ้นมาแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งขอ 1 ครั้งนะคะ จะสามารถใช้งานได้ภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ต้องทำการกดขอใหม่ แปลว่าถึงใครนะคะจะได้ CVV ของเรานะคะไปนะ 24 ชั่วโมงก็จะหมดอายุแล้วนะ แปลว่าไม่ต้องห่วงนะคะในเรื่องนี้เนาะ แล้วก็ที่ตัวบัตรนะคะ ก็จะมาในรูปแบบที่ไม่มี CVV อีกด้วยค่ะพูดถึงบัตรเนี่ยน่าสนใจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอุ้มขอไล่เล่านะคะ เรื่องของบัตรตัวนี้ให้ฟังนิดนึง งั้นเดี๋ยวอุ้มจะโชว์บัตรให้ดูแล้วกันนะคะ บัตรเครดิตใบนี้ไม่เหมือนใคร เพราะว่ามาในสไตล์ที่แบบมินิมอลสุดๆไปเลยค่ะ ทั้งนะโปร่งแสงนะคะ กึ่งใสแบบนี้เนาะ เห็นทะลุไปถึงด้านหลังเลย ยังไม่พอค่ะ ไม่มีเลขนะ ไม่มีเลขบัตรเครดิตนะคะ พลิกมาด้านหลังไม่มี CVV ไม่มีวันหมดอายุ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแถบแม่เหล็กด้วยเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ clean มากๆแบบนี้ค่ะ แต่มันถูกออกแบบมาแบบนี้ไม่ใช่แค่ความเท่อย่างเดียวทุกคน มันช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นมีคนขโมยบัตรเครดิตของเราไป เอาแล้วนะช็อตแหละ อ้าว เลขคืออะไรอ่ะ CVV คืออะไรอ่ะ ใช้งานได้ยังไง ไม่รู้เลยนะคะ เราไม่รู้อะไรเลย เรารู้แค่ชื่ออย่างเดียวเลยนะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะจะยังมีนะคะในส่วนที่เป็นชิปนะ แล้วก็ NFC อยู่ แปลว่าอะไร คุณสามารถจะพกพาใบนี้นะคะ ไปใช้งานได้ทั่วโลกนะ อุ้มเนี่ยอยากใช้อะไรก็ไปแตะนะคะ หรือว่าเอาไปใส่นะคะ ตัวที่เป็นชิปเนี่ยได้ตามปกติเลย ซึ่งการออกบัตรเนี่ยจะออกหรือไม่ออกก็ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าในตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานและเน้นการใช้งานในมุมของแบบว่าออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าไปผูกกับพวก Google Pay นะ คุณก็ไม่จำเป็นนะคะ จะต้องมาออกบัตรเครดิตอีกเลยนะ แต่ว่าถ้าเหมือนอุ้มนะคะ อุ้มยังชอบนะ และอุ้มก็รู้สึกว่านี่คือบัตรเครดิตใบหนึ่งที่สวยที่สุดในกระเป๋าตังค์อุ้มแล้วนะคะณตอนนี้นะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากออกมาค่ะ แล้วมันก็ช่วยเรานะคะ ในเรื่องของความ safety ความปลอดภัยจริงๆ พกใบนี้ใบเดียวเนี่ยจบเลยนะ ถ้าใครอยากได้แล้วนะคะ ใครที่มี ktc อยู่สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะ เข้ามาที่แอปนะคะ ktc mobile ค่ะ เลือกมาที่แถบบริการเนาะ กดไปที่คำว่าสมัครบัตรเครดิตตรงนี้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บนะคะ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบ Visa นะคะ หรือว่าแบบ Mastercard ก็ได้ เดี๋ยวอุ้มกดที่เป็น Visa ให้ดูแล้วกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ มีบริการผู้ช่วยส่วนตัวตลอด 24 ชั่วโมงให้เราค่ะ และเหมือนที่อุ้มเล่าไปนะคะ ก็คือจะใช้เป็น Dynamic CVV รวดเร็วนะคะ ก็คืออนุมัติปุ๊บนะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวการ์ดนะสามารถขอได้นะคะ โดยที่ตัวการ์ดเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการขโมยข้อมูลนะคะ หลังจากนั้นก็กดสมัครบัตรเครดิตได้เลย ตัวการ์ดนะคะ ตัว Visa ก็จะหน้าตาแบบนี้เนาะสำหรับตัว Mastercard นะคะ ก็จะหน้าตาเหมือนที่อุ้มเนี่ยมีอยู่ตรงนี้เนาะ ของ่ายๆนะคะ ในตัวแอปพลิเคชันได้เลย ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ใช้งาน ktc นะ เดี๋ยวอุ้มจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่าง สามารถกดไปเนี่ยใช้งานได้เลยเช่นเดียวกัน และนี่นะคะ ktc Digital Card เนี่ยก็กลายเป็นบัตรเครดิตใบเดียวที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ของอุ้มนะคะ มีทั้งแบบที่เป็น Visa แล้วก็ Mastercard เลย สิ่งที่อุ้มนะภาคภูมิใจในการพกพามากค่ะ ก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยนะ แล้วมันก็อุ่นใจมากๆเลยที่จะได้ใช้งานตัวนี้ค่ะ จริงๆ ktc เนี่ยเรียกว่าล้ำหน้ากว่าใครเลยนะ Digital Card เนี่ยก็มาเป็นเจ้าแรกนะคะ ที่ไป co กับ Swatch Pay เนี่ยก็มาเป็นเจ้าแรกเช่นเดียวกันเนาะ ก็หวังว่าจะมีเทคโนโลยีดีๆนะคะ มาให้เราเนี่ยต่อจากนี้เยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้ใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปสมัครนะ ktc Digital Card เนี่ยเรามาใช้งานนะคะ เอามาอวดแบบอุ้มเนี่ยได้แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ใช้บัตรเครดิตใบนี้ให้คุ้มค่า และเดี๋ยวจะมาป้ายยาอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ